เรามาดูความแตกต่างของตัว Huawei Watch Fit 4 นะครับ แล้วก็ Huawei Band 10 นะครับ เมื่อสวมใส่ที่ข้อมือนะครับ ดูลักษณะ ของสายนะครับ มีดีไซน์คล้ายแล้วก็เหมือน บางจุดนะครับ สายตัว Huawei Watch Fit 4 นะครับ จะ หนากว่าแล้วก็ กว้างกว่านะครับ ตัวเรือนนะครับ มันเป็นดูความแตกต่าง มี Always On ทั้งสองตัวนะครับ